ช่วงนี้ข่าวอาจารย์ปรีดีดังที่เขาจะเปิด
อ๋อที่ว่าเป็นจดที่เป็นจดหมายเลยนะ
เทป จดหมาย ครับผม ก็เลยว่า
จริงหรือเปล่าจดหมายอ่ะ
เขาก็เปิดมาเรียบร้อยแล้วครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
เออ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนประเด็นใหม่แล้วครับเขากำลังจะไปเรื่องอะไรนะเทปลับของพลตำรวจเอกเผ่าอะครับ พอ
เออ
คือพอเปิดของอาจารย์ปรีดีไม่มีอะไรก็จะไปเปลี่ยนเป็นเรื่องของพลตำรวจเอกเผ่าต่อไปครับหาเรื่องไปเรื่อยๆครับ
เออเออ พอผ่าไว้แล้วก็จอมพลสฤษดิ์นี่
ก็ ครับก็เลย
อืม
จะชวนคุณลุงคุยเรื่อง ว่าสมัยคุณลุงทันอาจารย์ปรีดีไหมครับ เหตุการณ์ช่วงนั้น
เออ ผม ตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวนะยังเป็นวัยรุ่นอยู่
ครับ
รู้แต่เพียงว่า สมัยนั้นน่ะอาจารย์ปรีดีเนี่ย เป็นอาจารย์สอนกฎหมาย
ครับ
คือสมัยเขาเรียกเนติบัณฑิตอะ
ครับ
อยู่ที่ ห้าคือแต่ก่อนกรมประชาสัมพันธ์ตึกเก่าเนี่ยคุณเอ็ดดี้เคยเห็นหรือเปล่า
ครับไม่เคยครับไม่เคย
เป็นตึกเก่าสามชั้นตึกเก่าเป็นห้างแบทแมน
ครับ ครับ
ห้างแบทแมนนี่ก็คือห้างที่ขายของแบบเซ็นทรัลเนอะ
อ๋อครับ
สมัยนั้นเซ็นทรัลยังไม่เกิด
ครับ
แต่แบทแมนเนี่ยเป็นห้างของฝรั่งมาเปิดคือขายของสารพัดอย่างเลย มาจากเมืองนอก
อ๋อครับ
คนนิยมมาก
ครับ
แล้วก็ตอนหลังห้างแบทแมนก็เลิก
ครับ
พอเลิกไปก็โรงเรียนกฎหมายของไทยเนี่ย ก็เข้ามาอยู่ในตึกนี้ โดยมีอาจารย์ปรีดีเนี่ย
อ๋อครับ
เป็นผู้มาสอนกฎหมาย
ครับ
คนที่ เรียนจบกฎหมายจะต้องจะเป็นเนติบัณฑิตจะว่าความได้อะไรได้ จะต้องผ่านการศึกษาจากที่นี่
อืม
นะ คุณพ่อผมเนี่ยเป็นทนายความ
ใช่ ครับ ครับผม
ก็อาจารย์ปรีดีเป็นคนสอน
อ๋อเป็นลูกศิษย์
สมัยนั้นพ่อเล่าให้ฟังว่า
ครับ ครับ
ไปเรียนเป็นเนติบัณฑิตเนี่ยเรียน2 ปี
ครับ
จบแล้วก็เป็นเนติบัณฑิต
ครับ
แล้วสมัยก่อนมันมีทนายความชั้นหนึ่งชั้นสอง
ครับ
ทนายความชั้นหนึ่งคือพวกเนติบัณฑิต
ครับ
ส่วนทนายความชั้นสองเนี่ยคือพวกไม่จบเนติบัณฑิต
อืม
แต่ว่าความได้ เพียงแต่
อืม
ว่าไม่มีเสื้อครุย
อ๋อครับ
แต่ทนายความชั้นหนึ่งเนี่ย มีเสื้อครุย
ครับ
คือเสื้อเนติบัณฑิตแต่เสื้อครุยปริญญาเนี่ย ทนาย
ครับ
สมัยนั้นก็มีทนายความส
สองประเภท
องประเภทคือประเภทหนึ่งและประเภทสอง
ครับ
เออ
เขา
เพราะฉะนั้น
เรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าโรงเรียนเนติบัณฑิตหรือเปล่าครับสมัยนั้นนะครับ
ไม่เขาเรียกโรงเรียนกฎหมาย
ครับ
สำนักกฎหมาย
ครับ
ไม่ใช่เนติบัณฑิตสำนักกฎหมาย
ครับ
แล้ว ก็ คุณพ่อผมเนี่ยจบที่นั่น
ครับ
ผมเอง ไม่เคย พบกับ อาจารย์ปรีดีตัวจริงเลย
ครับ
เห็น แต่ภาพผมยังเด็กมันก็ไม่เชิงเด็กก็พ้นเด็กมาแล้วล่ะแต่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่อะ
ครับ
ก็คิดง่ายๆคุณพ่อผมเรียนที่นั่นน่ะ
ครับ
ก็ แต่มา
คุณพ่อเคยเล่าถึงไหมครับคุณพ่อเล่าเคยเล่าถึงอาจารย์ปรีดีบ้างไหมครับ
ก็เคยบอกว่า เรียนอยู่กับอาจารย์ปรีดี
ครับ
เรียนกับอยู่อาจารย์ปรีดี
ครับ
แล้วก็ จบ การจบกฎหมายที่นั่นที่ห้างแบทแมนคือตึกกรมประชาสัมพันธ์นั่นแหละ สมัยก่อนนี้กรมประชาสัมพันธ์มีตึก3 ชั้นตรงนั้นน่ะเขาเรียกสะพานเสี้ยว
ครับ
ข้ามไป สนามหลวงอ่ะ
อืม
แล้วก็คุณพ่อจบที่นั่น เขาเรียกทนายความชั้นหนึ่ง
ครับ
สมัยก่อนเวลาจะโฆษณาเนี่ย ชื่อในกรในขอทนายความชั้นหนึ่ง เขาจะมีคำว่าทนายความชั้นหนึ่ง
ครับ
ส่วนชั้นที่สองนี่ก็อีกประเภทหนึ่งไม่ได้เข้าไม่คือไม่มีปริญญาพูดง่ายๆ
ครับ
แต่สมัยนี้ทนายความชั้นสองไม่มี
ครับ
จะว่าความได้
ต้อง จบเน
ต้องผ่านเนติบัณฑิตสภา
ครับ
ต้องไปเรียนก่อน
ครับ
สมัยนี้นะ
ครับ ด้วยความที่คุณพ่อของคุณลุงเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ปรีดีเนี่ยทำให้ครอบครัวคุณลุงรู้จักครอบครัวอาจารย์ปรีดีบ้างไหมครับ
เรื่องการครอบครัวเนี่ย บังเอิญคุณแม่ผม
ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ย นักเรียนคนไทยที่ฐานะ พอสมควร
ครับ
ก็มักจะส่งลูกไปเรียนที่ปีนัง
ครับ
ประเทศมาเลเซียเนี่ยแหละเพราะปีนังมาอยู่ใกล้กับเมืองไทย
ครับ ครับ
ใกล้กับแถว แถวสะดงสะเดาตรงโน้นอ่ะทำประดังเบซาเนี่ย
ครับ ครับ
ก
ถือว่าทันสมัย็
มักจะส่งลูกไปเรียนที่ปีนัง
ครับ ครับ
เพราะใกล้บ้าน
ครับ
คุณแม่ผมเนี่ย เรียนที่ปีนัง
อ๋อ
รุ่นเดียวกับ ท่านผู้หญิง
พูนสุข
อะไร
พูนสุข
ไม่ใช่ผุสดีท่านผู้หญิงอะไรพนมยงค์อ่ะดุษฎีไม่ใช่ดุษฎี มีอาจารย์ปรีดีอ่ะ
ท่านผู้หญิงพูนสุข
ภรรยาของอาจารย์ปรีดี
ครับผม
เป็นเพื่อนกับแม่ผม
อ๋อเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันครับ
แล้วก็ผมยังเจอ ท่านผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ระยะหลังๆนะแต่หลังจากที่อาจารย์ปรีดีตายไปแล้วแล้วก็อะไรท่านผู้หญิงก็กลับมาเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ก็เจอกันแกก็เล่าให้ฟังว่าแกเนี่ยรู้จักกับแม่ผม เพราะเรียนปรีนางมาด้วยกัน
อืมครับ ครับอืม
ถ้าเป็นคนดี
ครับ
อาจารย์ดุษฎีพนมยงค์ไงใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
จำชื่อไม่ได้ด้วย
ครับ
เป็น หญิงเหล็กเลยล่ะหญิงเหล็กคนหนึ่งอะ
ครับ
เห็นจะมีแต่คนนี้คนเดียวในประเทศไทยที่สามารถจะเรียกว่าหญิงเหล็กได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลย
ครับ